หยินซิวแชมป์จีโน่คว้าที่ สาม สวิงฮอนด้าไทยแลนด์แองเจลหยินคว้าแชมป์ฮอนด้า แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบห้า ส่วนจีโน่อัธยา จบที่ สาม ดีที่สุดสาวไทย ขณะที่โมริยาแพตตี้รั้งที่ สี่ ร่วมครับ การแข่งขันกอล์ฟหญิง Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบห้า ณ สนามคันทรีคลับโอคลอสพัทยาจังหวัดชลบุรี จบลงแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีนักกอล์ฟระดับโลก เจ็ดสิบสอง คนร่วมชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือราว หกสิบ ล้านบาทไทยครับ ผลปรากฏว่าแองเจิลหยินมืออันดับ สิบเจ็ด ของโลก จากสหรัฐอเมริกาวัย ยี่สิบหก ปี เก็บเพิ่มอีก เจ็ด อันเดอร์พาร์ รวม สี่วัน ยี่สิบแปด อันเดอร์พาร์ คว้าแชมป์ไปครองครับ ส่วนอันดับ สอง ได้แก่ อากิเอะ อิวาอิ มืออันดับ สามสิบสาม ของโลกจากญี่ปุ่น ที่วันสุดท้ายหวดเข้ามาอีก สิบเอ็ด อันเดอร์พาร์ สกอร์รวม ยี่สิบเจ็ด อันเดอร์พาร์ แพ้ไปเพียงสโตรกเดียวครับ ขณะที่จีโน่อัธยาธิติกุล มืออันดับ สอง ของโลก เก็บเพิ่มได้อีก หก อันเดอร์พาร์ จบอันดับ สาม ดีที่สุดของสาวไทยครับ ขณะที่โมโมริยาจุฑานุกาล มืออันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของโลก รองแชมป์ร่วม Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันสิบแปด เก็บเพิ่ม สี่ อันเดอร์พาร์ สกอร์รวม สิบเก้า อันเดอร์พาร์ เท่ากับแพตตี้ประพังกร ทวัฒนกิจ แชมป์ Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบสี่ มืออันดับ ยี่สิบห้า ของโลก วันสุดท้ายเก็บเพิ่มได้ เจ็ด อันเดอร์พาร์ ขึ้นมาจบอันดับ สี่ ร่วมครับ